แม่เป็นอะไรอะคะ
ดูอยู่
โอ้ยแม่เจ็บไหมอันนี้
ไม่เป็นไร
โอ้บอกเป็นอย่างนะ
เจ็บไหม
ป้าบอกเป็นอย่างเจ้า
เล่นปุนลายอ่ะ
เดี๋ยวก็หายนะเจ้า
แมวขวน
อ้าวอย่าอุ้ยแม่อ้วนเหรอเจ็บไหมยออุ้ยเลยแม่
แล้วพูดอะไรหนุ่ยอะ
จะ ไปไม่เป็นนั้นนุ้ย
นี่หนูไปลื่นล้มมันด้วย
ว้าว โอ้
แมวขวนตอนนี้ไม่ตกใจถ้าคนนึงพูดใต้คนนึงพูดเหนือคนนึงพูดภาษาลูเข้าใจได้ไง
เอางี้เอางี้เอางี้ลินกุลเล่าคู่เหลียวหนูกับลาตุสตาลาบูรัก
ก้อนตานี่เออกินกับไป
กันนะ นี่หลอกปุบไลจุยไงหลอกปุบไลจุยไง
อย่ากินนะ คนแก่กินของเหนียวติดคอนะ อย่ากิน
กินตากินได้เลยไม่ใช่
กุลเล่าดูดิเดี๋ยวรอนปูนให้แหละเดี๋ยวรอน
นั่นต้องกินกาแฟไปกัน
อย่ากินนะ
เออ
อย่ากิน
เจ้ากินเลยเจ้า
อย่ากิน ถ้าไม่เชื่อกินไปนะจะไอเลย ถ้าไม่เชื่อกินไปจะไอเลย
I love you.
ไอ้กินมันตอนตอนนั้นตอนมันนานมันตีนตา
ไม่ต้องไปหาหมอนะ ไม่เจ็บจริงแบบเนี้ย
เจ็บไหมหนูเจ็บเจ็บ
เออแล้วไป
นี่นี่รู้ไหมอะไร
อะไร
ผีห่อใบตอง
ว้าย
ไปแล้ว